สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะสวัสดีทุกคนที่ดูอยู่ตรงนี้แล้วก็ชั้นบนด้วยแล้วกันนะครับผมก็สำหรับข้างบนนะฮะถ้าเห็นกันก็ถือว่าทักทายกันโบกไม้โบกมือหน่อยแล้วกันนะฮะร่วมสนุกไปด้วยกันได้ครับผมวันนี้ก็เป็นวันแห่งความรักก็ Happy Valentine แล้วกันครับผม อะไรนะฮะ Happy สิครับผม เพราะว่า มีคนรักอยู่ตรงหน้าผมเยอะแยะขนาดนี้ ครับผมก็ วันนี้เป็นวันแห่งความรักนะครับผมก็ถ้าพูดถึงเรื่องของความรักก็มีต้องบอกว่าความรักสิ่งที่แทนความรักมันจะเป็นเรื่องของ อะไรความหวานหวานสิ่งหวานหวานต่างๆที่เราทำให้คนรักนะฮะซึ่งในงานนี้เนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายนะซื้อดอกไม้หรือว่าจะซื้อ อะไรอ่ะบราวนี่หรือจะซื้อขนมหวานไปฝาก ใครดีพ่อแม่ เพื่อนพี่น้อง แฟนให้เขารู้สองคนว่าเขาจะซื้ออะไรแล้วกัน ไม่เคยพูดถึงครับผม ก็ขอให้ทุกคนมีความรักที่ดีตลอดปีตลอดไปแล้วกันครับผมไม่ว่าจะเป็นความรักแบบไหนก็ตามนะฮะไม่ว่าจะเป็นความรักแบบเพื่อนหรือว่าความรักแบบแฟนหรือว่าจะเป็นเชิงชู้สาวหรือ ไม่ว่าจะเชิงไหนก็แล้วแต่นะฮะก็มีความสุขมากๆนะครับ Happy Valentine ครับผมแล้วก็เอาเป็นว่า ขอบคุณมากๆนะครับผมที่ให้ผมได้มาร่วมงานด้วยนะฮะผมก็ขอบคุณทางงานมากๆนะครับผมขอบคุณ Sweet Garden of Love มากๆครับผมขอเสียงให้เขาหน่อยเร็ว วันนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะมีความสุขไปด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวจะมีของรางวัลด้วยเขาบอกว่าเดี๋ยวมีเล่นเกมนะฮะใครที่เล่นเกมแล้วได้ชนะจะมีเค้กหรือเปล่ารูปหน้าผมนะฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอดูแล้วกันครับผมเอาเป็นว่าไปสนุกกันต่อกับเพลงนี้แล้วกันครับ